ท้องฟ้าจำลองวันนี้คึกคักไปด้วยกลุ่มนักเรียนที่เดินทางมาทัศนศึกษาดูงานนิทรรศการพลังงานทดแทนและงานบริการทดสอบระบบรางตามโครงการคืนความสุขให้เธอเยาวชนที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้น กิจกรรมมากมายที่นำมาจัดไว้ภายในงานเพื่อยกระดับคุณภาพเยาวชนและบุคลากรไทยในด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
นอกจากท้องฟ้าจำลองแห่งนี้นะคะ จะเป็นสถานที่ที่ทรงคุณค่าทางวิทยาศาสตร์แล้ว ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยที่เข้ามาศึกษาดูงานอีกด้วยค่ะ
ธานีพิทักษ์เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากงานนิทรรศการนี้ จากการเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวทำให้น้องธานีพิทักษ์มีความสนใจเกี่ยวกับดาราศาสตร์มากขึ้น และอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคต
ก็แรงบันดาลใจที่ได้มาจาก การชมนิทรรศการครั้งนี้นะครับ ก็คือทำให้เรา มีแรงบันดาลใจในการที่จะศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็ ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับดาราศาสตร์มากขึ้นครับ ก็ ทำให้เรามีความสนใจที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับในโลกดาราศาสตร์ครับ
เช่นเดียวกับน้องศรีเชษฐ์เป็นอีกหนึ่งในเยาวชนที่เข้ามาเยี่ยมชมนิทรรศการและได้แรงบันดาลใจอยากจะโตขึ้นมาเป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อมาพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ของไทยต่อไป
มีความรู้สึกชอบดวงดาวมากยิ่งขึ้นครับ ผมฝันว่าโตไปผมจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อมาพัฒนาประเทศชาติ
โดยงานนี้มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในการเปิดงาน
เมื่อกี้ผมคุยกับท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวง ผมอยากให้มีการเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้นนะผมเคยพูดไปแล้วว่าเด็กวันนี้ มักจะเลือกเรียนอะไรที่มันง่ายกว่าพอง่ายกว่าแล้วจบมาไม่มีงานทำนี่แหละคือปัญหานะปัญหา พอจะให้ไปเรียนอาชีวะก็ไม่อยากเรียนเพราะอันตราย คือมันพันกันไปหมดนะผมคิดว่าขณะนี้การเรียนแล้วจบมามีงานทำเลยน่าจะเป็นอาชีวะ
กิจกรรมในงานที่น้องๆไม่ควรพลาดอาทิการทดสอบสภาวะไร้น้ำหนักผ่านเครื่องเล่นฟรีฟอลเลื่อนถลายลงจากสไลเดอร์สูงกว่า 7 เมตร พิพิธภัณฑ์ปลาที่จะมีการจัดแสดงโชว์สัตว์น้ำรวมไปถึงระบบติดตามวงโคจรของดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นระบบติดตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการได้พัฒนาขึ้นซึ่งในงานนี้จะเปิดให้ชมฟรีตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ไปจนถึงวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2558 วงศธรโตพงษ์เกษมถ่ายภาพ ยาดาจักรชัย ข่าว5หน้า1รายงาน